ครับคลิปนี้ไปฟังเหตุผลที่ลุงพล และป้าแตนจะต้องเดินทางไปศาลนะครับ แล้วก็ไปฟังคำสัมภาษณ์ของลุงพลนะครับ ผมว่าลุงพลนี่ก็ให้เกียรติ ทนายท่านนี้มากนะครับเวลาสัมภาษณ์นี่พูดถึงด้วย ถ้อยคำที่สุภาพนะครับเดี๋ยวแฟนๆ ลองฟังดูนะครับ
ท่านผู้ใหญ่ท่านเนี้ยท่านผู้ใหญ่ท่านเนี้ยท่านพูดไลฟ์ครั้งแรกว่า วันที่น้องชมพู่หายอ่ะมีบริษัทไฟแนนซ์แล้วก็ธนาคารธกสเนี่ยมาทวงหนี้ที่บ้าน ซึ่งมันเหมือนกับลักษณะที่ผมฟังแล้วผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันฟังแล้วดูแปลกๆว่า ท่านพยายามที่จะเชื่อม เรื่องนี้เข้าไปกับกรณีที่หลานผมเสียชีวิตหรือไม่ ผมก็เลยไม่สบายใจก็เลยได้โทรมาปรึกษา หมอปลาครับ ผมเชื่อว่า ผู้ใหญ่ระดับนี้ควรจะรู้ว่าอันไหนควรไม่ควรครับ เพราะว่าการที่จะกล่าวหาคน จะเป็น ผมเองเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้มีความรู้และมากมายด้านกฎหมายผมก็ไม่ทราบ
นะครับแล้วก็ มีการพูดพาดพิงถึงลุงพลนะครับในทางที่ทำให้ลุงพลเนี่ย
ผมก็ต้องอาศัยคนที่
เสียหายนะครับใน2 ประเด็น
ท่านมีประสบการณ์มีความรู้ด้านกฎหมาย
ใหญ่ๆด้วยกัน
เพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาครับ ยังไม่ได้รับการติดต่อว่าจะมีการขอโทษนะครับ ส่วนผมก็ได้บอกแล้วว่าถ้าคุณอัจฉริยะถ้าท่านผู้มีพระคุณเนี่ยถ้าท่านผู้มีพระคุณเนี่ย ท่าน ยินดีที่จะขอโทษผ่านสื่อ ผมก็ คงจะอภัยให้อะเนาะเพราะว่าผมเอง
นะครับแล้วก็มีการพูดพาดพิงถึงลุงพลนะครับในทางที่ทำให้ลุงพลเนี่ย เสียหายนะครับใน2ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันนะครับในประเด็นแรกเนี่ยไปพูดถึงเรื่องว่าลุงพลเนี่ยมีหนี้มีสิน พูดในลักษณะที่จะชี้ชวนให้คนเข้าใจผิดว่าลุงพลเนี่ยนะครับมีส่วนในการทำให้น้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตนะครับในเรื่องของการว่าถ้าเกิดมี DNA เนี่ยลุงพลนะจะต้องถูกจับไปแล้วนะครับสังคมก็ไปมองว่ายังไงไปมองว่าลุงพลเนี่ยเกี่ยวข้องกับการตายหรือเปล่านะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย วันนั้นลุงพลเนี่ยได้มาหาผมที่สำนักงานนะครับก็ได้ปรึกษากันแล้วทางหมอปลานะครับทางลุงพล